อุ้ยโหมันอ่อนอ่อนปวดเปียเลยอะ
นี่คือเริ่มแล้วนะ เริ่มแล้วใช่ไหม
นี่ เริ่มแล้วไม้ขีดไฟเพียงสามอันเท่านั้นครับจะห้อยนี่ไว้อย่างนี้ได้เลยเรามาลองดูกัน นี่
โอ้
นี่นะครับ
อย่างนี้เหรอ
เทคนิคมันจะเป็นอย่างนี้นี่ โอ๊ยหัก
คุย
เอายังอ่ะ
ยืนเก๊กทำไมอ่ะ
<laughs> อ่าวันนี้คุณหมอจะพาเขามาตรวจโรคโควิดนะครับดูคนเต็มเลยสัตว์ นี่ให้ดูคนมึงก็ไม่ถ่ายแผนไปทางคนอะไรของมึงเนี่ย
วันนี้คุณจ้างให้ฉันมาตามติดชีวิตคุณ
เออมา สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่โบโยชิ ครับผมได้ชุดมาใหม่แล้วนี่
ฉันเป็นคนบ้าเพราะว่าสติไม่ดี
วันนี้ไม่ได้ทดลองแบบธรรมดาเป็นทดลองแบบท้าทายแบบประลองความรู้เหมือนเดิมเออแบบเฮ้ยพ่อทำได้เปล่าเฮ้ยพี่ชาติทำได้เปล่าเอ
เหรอ อ๋อ
อเป็นรายการท้าประลองมาในตัว
ท้าความสามารถ
อ่าทุกคน
คนในบ้าน
ถูกต้องครับทุกคนเคยเห็นไหมว่าขวดน้ำ
เออ อ่ะ
ขวดน้ำเนี่ยมีน้ำแบบเต็มๆเลยนะ
มีน้ำด้วยเหรอมันหนักนะ
จะจะ จะถูกยกได้ด้วยไม้จิ้มฟันไม้จิ้มฟันสามอันเนี่ยยกขวดน้ำลอยอย่างนี้เลย
ไม้จิ้มฟัน ไม้จิ้มฟันอันเล็กๆอะนะ
เออ
จะยกขวดน้ำได้
ใช่
ไม่เคยอะ
ไม้ขีดไฟก็ทำได้
ไม้ขีดไฟทำได้
ทุกคนเชื่อไหม
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อวันนี้เราไปทดลองกันเลยดีกว่าครับผม
การทดลองของพี่ยิ้มนั้นมาอีกแล้วนะคะจะเป็นได้จริงเหรอไม้จิ้มฟันอันเล็กๆเนี้ยกับไม้ขีดไฟอันเล็กๆอ่ะมันจะยกขวดน้ำแบบที่มันหนักๆอ่ะมีน้ำเต็มนะไม่ใช่ยกขวดเปล่าๆนะสามารถยกให้ลอยจากพื้นได้เลยใช่ไหมตัว
ใช่
ไม่มีการหล่น
ไม่มีการโหลดแน่นอน
จริงเหรอวะ
จริงๆแล้วประกันได้
ทุกคนคิดว่ามันทำได้ไหมยังไงรอติดตามคลิปนี้เลย
ยกขวดนี้เลยว่ะยกเข้าปากก่อนเลยว่ะ
เดี๋ยวแตกเสียดาย
ผู้หญิงกินเหล้าเมายาไม่ดีหรอกค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยค่ะว่าจะได้หรือไม่ได้และใครจะทำได้เพราะว่าคลิปนี้มีการท้ากันเกิดขึ้นแน่นอน
ท้ากันเกิดขึ้นแน่นอน
อ่า
ดูซิว่าเขาจะทำกันเป็นหรือเปล่า ว่าแล้วเราไปถามพ่อประลองความรู้กันเหมือนเดิมดีกว่าว่าพ่อทำได้หรือเปล่านี่กำลังนั่งอยู่เฮ้ยเฮ้ยมีโต๊ะพอดีเลย มาแล้ว ชิบหายหมดแล้ว เอา
ดูทำดูทำดูทำ ดูทำ ดูก็ทำ ดูก็ทำ
อะไรของมึงไอ้เหี้ย
โอ้ยอ๋อจะมาเก็บไม้ขีดให้ดู
ไปเอาไหม เก็บให้เกลี้ยงนะ
เวนเอ้ย
เดี๋ยวตำขากันละแม่ง
เวนจริงๆกู
ดูทำดูก็ทำ
คุยกันก่อนเลยดีกว่านั่งแม่งเงี้ยพ่อเคยดูคลิปไหมที่เขาใช้ไม้ขีดไม้ขีดหรือว่าไม้จิ้มฟันเนี่ยเพียงแค่สามก้านเท่านั้น
ใช่
สามารถยกขวดน้ำให้ลอยอย่างนี้ได้เลย
อ่า อ่า
พ่อเชื่อไหม
ก็ในนั้นมันทำแต่ไม่เชื่อ
โอ้ลองดูไหมพ่อลองเลยดีกว่าเอายิ้มท้ายพ่อลอง
ไม่ไม่เอาไม่ไม่ลอง
ทำได้ไหม เดี๋ยวทำให้ดูไหม
ไม่ลอง ว่ายังไงก็ไม่ได้
พ่อคิดว่าทำไม่ได้เหรอเฮ้ยอุ้ยหูตัว ลืมเชื่อเขาสิ
เอ้า
ทำไงอะ
ทำไงอ่ะ
อีลูกทรพี มึงจะทำเหี้ยทั้งทีมึงไม่ได้เตรียมเลย
<laughs>
แม่งทุเรศจริงๆเลยมึงนี่มัน
มันต้องใช้เชือก เออมันใช้เชือกเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเชือกก่อน พ่อเอานิ้วกดไว้ให้ยิ้มได้ไหม
อ่าอ่ามาได้ได้
เอ อ
อ่ากด
อ่าจับกดนี้กดนี้กดนี้
อ่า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 
กดนี้ไว้กดนี้ไว้
แล้วยิ่ง
อ่าอ่า
ยิ่งโต๊ะมันกระดกกระเดกแบบนี้ด้วยนะไม่มีทางได้หรอก
อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวพ่อนะไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้มันกระดกกระเด็ก นะโม แต่ไล่ลำนะโดแหมลีลา เร็วเลย มันไม่ได้หรอกไอ้ยิ้มเอ้ย
เอาสูงๆหน่อยไม่ได้เหรอ
สูงสูงคืออะไรวะ
สูงนู้นอ่ะ
มันก็ต้องตัดเชือก
ก็มัดปมให้มันสูงๆขึ้นไง
มัดมัดเข้าไปดิ ผูกไปเลยนั่นแหละเออกี่กระทบก็ผูกไปให้มันสั้นๆ ผูกเข้าไปดิ
ผูกไงผูกเนี่ยเหรอ
แค่นี้อ่ะมาเนี่ย เอ
เออส้รุปว่าให้พ่อทำเถอะ
ย กูบอกแล้วว่าแม่งอย่าล้นอย่าล้นไอ้สัตว์
เออ นี่ เป็นแล้วทำไมไม่ทำ
แม่ง
ฮะ นี่เป็นแล้วทำไมไม่ทำเนี่ยโอ้โห
เนี่ย
เอ
เออ
อ
โอ
ก็เป็นนี่
้
เหี้ย
เขาที่เรียกว่าคนลองภูมิคน
อ๋อ
เออเอาจับจับโอ้
อันนี้นะคะจับตาดูนะคะทุกคน
อุ้ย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 หูมันอ่อนอ่อนปวดเปียเลยอะ
นี่คือเริ่มแล้วนะเริ่มแล้วใช่ไหม
นี่ เริ่มแล้วไม้ขีดไฟเพียงสามอันเท่านั้นครับจะห้อยนี่ไว้อย่างนี้ได้เลยเรามาลองดูกัน นี่
โอ้
นี่นะครับ
แบบนี้เหรอ
เทคนิคมันจะเป็นอย่างนี้นี่ โอ๊ยหัก
คุย
ขอ <laughs> ไม่เอาอ่ะอยากได้ไม้จิ้มฟัน
ไม้จิ้มฟันมึงจะไปตำได้ไง ไอ้สัตว์ไม้ขีดแม่งยังไม่อยู่จะเอาไม้จิ้มฟันมึงนี่มัน พ่อว่ามึงเอาขวดเปล่าให้มันอยู่ก่อนเถอะไม่ต้องใส่น้ำเข้าไปก็ได้
เออ
ไอ้ยิ้มมึงแล้วมึงจะมาอะไร
เอาไว้เอาไว้เอาไว้ได้แล้วได้แล้วได้แล้วเป็นกากบาทแล้วเออ
โอ้โห
อ่ะพอปล่อยนิ้ว
ไอ้ยิ้ม
พอปล่อยนิ้ว
ฮะ
พอปล่อยนิ้ว
เอานะ
โอ้โห
หนึ่ง
เป็นไปได้ไงวะไอ้ไง
เป็นไปได้ไงโอ้โห
ชี้ยังหัวเราะเลยอ่ะ
โอ้โห มึงเทออกไปให้หมดเลยกูกูให้ขวดมึงเปล่าๆ
แค่
กูให้ขวดมึงเปล่าๆเย็บ
Two thousand years later.
อีกนานไหมเนี่ยเปียกแล้วเนี่ย
กูจะเข้าแบบน้ำแล้ว
อ๋อเอาแล้วเว้ย
ปล่อยพร้อมกันนะ เอาหนึ่ง สองสาม
เย้ไม่น่าเชื่อนะ
สั่งแม่งให้เสียเวลาเวลากู
ทำไมตัว
มันไม่ได้มันโกหกมึง
ทำไมไม่ได้วะ
โคตรเสียเวลาเลยอะ
มันเอากาวติดไว้ มันจะได้ได้ยังไงยิ้ม
ได้ ไปไปเข้าไปเข้าไปเข้าไปในบ้านเลยเดี๋ยวซ้อมก่อน
ให้แม่งนั่งซ้อมไปยันตีห้า เดี๋ยวเก็บให้หมดนะ
ไปเลยไปเลย
เดี๋ยวถ้าหลานกูตามไปแล้วมึงจะโดน
ไปเลย เอานะทุกคน ทุกคนว่ามันจะตั้งไหม
ตั้ง
ดูนะครับ โอ้โห
เฮ้ย
เอานะพี่ยิ้มจะยกถ้วยแล้วนะครับเรียกพ่อมาเลยดีกว่าเออ
มั่นใจเปล่าเอามั่นใจเปล่า
พ่อ
โอ้โห
พ่อ พ่อยิ้มทำได้แล้ว
หาเหี้ยอะไรกับจัดน้ำทำไม
พ่อดู รอบนี้ยิ้มรับประกันได้ ชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์
มันไม่ได้หรอก
ยกเลย ผมให้พ่อยกเลยก็ได้อะค่อยๆนะค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆนะค่อยๆระวัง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 
ไหนอะ
เอาหนึ่งค่อยๆเบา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 ๆ
เฮ้ย
เฮ้ย เป็นไงเป็นไง
แล้วก็ทำได้ด้วย
เฮ้ย
เฮ้ยไงล่ะ
เก่งอ่ะเดี๋ยวจะหาว่าโม้มาดูใกล้ๆดูใกล้ๆ
เดี๋ยวจะหาว่าโม้ เป็นไงเป็นไง
ไม่ใช่ไม้จิ้มฟันไม่ใช่ไม้จิ้มฟัน
เออ
เฮ้ย
แข็งไหมล่ะแข็งเป๊กโธ่
เฮ้ย
แค่นี้เลย
เป็นไง
ไอ้เย็บ
ฮะ
กูว่ามันมีอะไรติดอยู่นะ
ไม่ได้เล่ก็ต้องเอาด้วยกลเฮ้ยเฮ้ย
ไม่มีอะไรมาขัดขวางการเดินทางของดวงดาวได้หรอกคนจะดังเว้ยอะไรก็ขัดขวางไม่ได้
ไหนไหนทำไง
นี่คือเบื้องหลังที่มันลอยได้
จริงเหรอเขาทำแบบนี้เหรอ
เออกูว่ามันก็เป็นวิธีนี้แล้วล่ะ โอ้โหเนี่ยสิบล้อเหยียบก็ไม่หลุด
ปักเลย
โอ้โหปักเลยทีนี้เราจะแขวนยังไงก็ได้
อืม
โอ้โห
เอ้ยปักไหม
แข็งปัก พักเป็นพิธี
ทีนี้เราจะเสียบยังไงก็ได้ละชิวๆ
สบายชิวๆ
ไอ้สัตว์เนี่ย
ไอ้
ตัดกูเสียเวลาเวลา
พ่อที่กูยังไม่ล่วงเลยเนี่ย
มั่นใจในคุณภาพทุกหลอด
ไอ้สัตว์นี่ตอแหลจริงๆเลยแม่
อ้าว โอ้เป็นไงทุกคน
เสียเวลาเวลา
ถูกต้มกันมาเต็มๆเลยเป็นไงถูกต้มกันมาเต็มๆเลย
โหเมื่อกี้แบบพอปลื้มปิติมากเลย
เป็นไง นี่นี่ควงได้เลยเนี่ยดูนะนี่ควงได้เลยเนี่ย
โอ้โห
อ่ะอ่ะ
กาวหล่นนี่กาวหล่น
อ่ะ อ่ะเป็นไง
ใส่กาวเลย
เป็นไง
เหนื่อยใจ
บอกเลยครับว่าทดลองแบบว่าคนปกติทำแล้วถ้าไม่ใช้กลโกงกลยุทธ์อะไรแบบนี้กาวแบบนี้ไม่มีทางทำได้คิดว่าไม่น่าทำได้คิดว่าคิดว่าตอนแรกคิดว่าจะทำได้นี่คิดแบบหลักการวิทยาศาสตร์คือเป็นการ
เนาะ
balance น้ำหนัก
อืม
คือมันจะห้อย
สมดุลจุดสมดุล
อ่ามันคือจุดสมดุลศูนย์ถ่วงมันหนีศูนย์เข้ามาอย่างนี้
อืม
คิดว่าน่าจะได้แต่สุดท้ายแล้วก็ตายกาวตาช้างนะครับ อี พี นี้เราลาเพียงเท่านี้แล้วกันแม่กูก็โดนพ่อกระทืบแทบตายเออ
ใช่แล้วค่ะ หลายยกเลยตรงนี้
หลายยกเลยกว่าจะทำได้นะครับทุกคนก็สรุปแล้วว่าทำได้
โดยใช้กาวตาช้าง
กาวตาช้างนะครับผม
กาวร้อนก็ได้นะคะทุกคน่อ่า
ใช ก็ถ้าชอบคลิปโบโยชิ แบบนี้เอ้ยทำไมวันนี้หน้าตากูดำขนาดนี้วะเนี่ย ร้อนก็เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับวันอาทิตย์ตอนเที่ยงแบบนี้นะครับผม
ใช่แล้วค่ะ
อ่ะช่วงนี้ก็ช่วยกันดูแลสุขภาพนะครับผมรักษาตัวเองให้ดีๆนะครับผมอย่าออกไปไหนก็ใส่แมสใส่อะไรด้วยนะครับผมและก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงแล้วกันเจอกันใหม่
ใช่ ใช่ค่ะ
อี พี หน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบา
บอกแล้วว่ามันหลอกบอกแล้วมันหลอกไม่เชื่อ
ย ดู มั่นใจนักหนา